สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ วันนี้พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเห็ดครับผมนะครับ ร้านทรัพย์จำรูนครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมแคปหน้าจอได้เลยครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน บ้านทุกช่องนะครับ ผมพามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศ ตลาดค้าเห็ดฟางครับผมนะครับ เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนูครับผมนะครับนี่ครับ อันนี้เห็ดฟางครับผมสี่สิบบาทนะครับผมนี่เห็ดนางฟ้าครับผมเจ็ดสิบบาท นี่เห็ดหูหนูครับห้าสิบบาทครับผมครับ ราคาไม่แพงครับผม อันนี้เป็นเห็ดฟางที่บานแล้วนะครับ ยิ่งถูกไปอีกครับผมครับ มีหลายเกรดหลายไซส์หลายเบอร์ครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเห็ดจ้านะครับ เห็ดไหมจ้าเห็ดจ้านะครับ เห็ดฟางครับผมนะครับ เห็ดฟางสวยๆนะครับ ผมนะครับนี่ครับ เห็ดฟางสวยๆอ่อนๆนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านทรัพย์จำรูนนะครับ ซื้อขายเห็ดทุกชนิดครับผมนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผม ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับผม พามาดูพามาชมครับผมบรรยากาศตลาดค้านะครับ เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมที่ตลาดไทยครับผมนะครับ อันนี้เป็นเห็ด ภูฏานนะครับ ผมเห็ดภูฏานหรือว่าเห็ดภูฐานนะครับ นี่เป็นเห็ดนางฟ้าครับผมครับ นี่เป็นเห็ดฟางนะครับ มีหลายเกรดหลายไซส์ก็หลายเบอร์นะครับนี่กิโลกรัมละสี่สิบบาทอันนี้กิโลกรัมละหกสิบบาท พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านทรัพย์จำรูนตลาดไทยครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผม บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมนะครับ นี่โลละแปดสิบบาทจ้านะครับ ใส่ต้มยำครับผมนะครับต้มยำน้ำข้นต้มยำน้ำใส เห็ดฟางสวยๆครับผมนะครับหลายเกรดหลายไซส์หลายเบอร์ครับผมครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับท่านใดจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับผมนะครับ ที่ร้านทรัพย์จำรูนนะครับผมตลาดไทยยินดีต้อนรับครับผมนะครับ มีมากมายครับผมนะครับนี่ครับ ข้าวโพดอ่อนครับแครอทสิบบาทเองจ้านะครับ ถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับนี่ครับ หรือจะเป็นเห็ดหอมหรือว่าจะเป็นเนี่ยครับผมเห็ดเข็มทองนะครับผมนะครับ แพ็คละสิบบาทนะครับผมสวยสดงดงามถูกมากครับผมนะนี่ครับน่ารับประทานมาก นี่ครับ ผัดน้ำมันหอยนะครับต้มยำร้อนๆนะครับน้ำข้นน้ำใสนะครับผมครับ สวยสดงดงามนะครับผมราคาแปดสิบบาทเองจ้านะครับผม อันนี้เจ็ดสิบบาทครับผมนะลูกเล็กนะครับผมครับ แครอทสิบบาทข้าวโพดอ่อนสิบบาท เห็ดแพ็คละสิบบาทครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับนี่ครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางเห็ดภูฐานนะครับผมนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับ ห้าสิบบาทถูกกว่านี้มีอีกไหมจ้านะครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเยอะแยะมากมาย ห้าสิบแปดสิบเก้าสิบครับผมครับ เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าสวยๆครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ครับที่ตลาดไทยครับผมนะครับมีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมครับผมนะครับบรรยากาศ ตลาดค้าเห็ดฟางนะครับเห็ดนางฟ้าที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับที่ตลาดไทยครับผมนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเยอะแยะมากมายครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับผม ที่ตลาดไทยครับผมนะครับ ร้านทรัพย์จำรูนตลาดไทยยินดีต้อนรับนะครับผมครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆครับผมนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับผมนะครับนะครับ เป็นดงเลยนะครับผมครับดงเห็ดนางฟ้านะครับผมครับ นางฟ้ามาโปรดจ้านะครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับพามาดูพามาชมครับผมนะครับ เห็ดแพ็คสวยๆนี่สิบห้าบาทนะครับผมนะครับสิบห้าบาท ยี่สิบบาทครับผมครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมครับผมนี่ครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมครับผมเห็ดหอม หรือว่าจะเป็นเห็ดเข็มทองครับผมนะครับ ขายกันเป็นแพ็คผักแพ็คนะครับเยอะแยะมากมาย พร้อมที่จะไปประกอบอาหารได้เลยครับผมครับ หรือจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ครับผมครับนี่ครับ บรรยากาศสิบบาทเองครับผมนะครับนี่ครับมีครบนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับ เห็ดนางฟ้าสวยๆนะครับผม แพ็คละสิบห้าบาทครับผมนะครับนี่ครับสวยสดงดงามขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับนี่ครับ เห็ดหูหนูครับยี่สิบห้าบาทครับผมนะครับเห็ดหูหนูยี่สิบห้าบาทเห็ดนางฟ้า นะครับนางฟ้ามาโปรดครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับเป็นดงเลยนะครับผมนะครับนี่ครับ ราคาไม่แพงครับผมนะครับหกสิบบาทเองจ้านะครับผมนะครับ ดงเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าครับผมนะครับนี่สี่สิบบาท แปดสิบบาทครับผมนะครับนี่หนึ่งร้อยบาทจ้านะครับผม แม่ค้าก็น่ารักทุกคนนะครับผมนะครับ ดงเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าครับผมเห็ดแพ็คนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไทครับผมนะครับ ตลาดค้าเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศนะครับ สวยสดงดงามครับเยอะแยะมากมายเห็ดฟางสวยๆนะครับผมนะครับ มีเยอะแยะนะครับผักแพ็คครับผมมีครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นมะขามอ่อนนะครับ ลูกมะอึกครับผมนะครับนี่ครับ signature นะครับลูกมะอึก มะเขือเหลืองมะกอกครับผมนะครับมะกอก มะกอกสามตะกร้าปลาไม่ถูกนี่มะเขือเหลืองครับผม แกงป่านะครับ แกงป่าแกงเนื้อนะครับ นี่มะเขือเปรี้ยวนะครับส้มตำ มะเขือเทศ ตอสีดานี่เห็ดแพ็คครับผมนะครับ มะขามอ่อนนะครับมะอึกนี่ตำน้ำพริกกะปิอร่อยมากนะครับผมนะครับ ข้าวโพดอ่อนก็มีครับผมนะครับนี่ครับมะขามป้อมจ้า ข้าวโพดอ่อนครับผมนะครับนี่ครับ แครอทสวยๆครับผมเห็ดฟางสวยๆครับผมนะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับผมนะครับ ที่ตลาดไทครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามากด love กดไลค์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ